ครับสวัสดีครับร้านนรินทร์การยางนะครับอ่าวันนี้ลูกค้านะครับ เดินทางมาจากจังหวัดชลบุรีนะครับ มาเปลี่ยนนะครับผมสองห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ดนะครับพร้อมแบตตัวใหม่ปีสองพันยี่สิบสองนะครับของ ของของเดิมเป็นรุ่นเก่านะครับ นะฮะขอบเจ็ดตัวเก่ามาเปลี่ยนเป็นขอบเจ็ดตัวใหม่นะครับอ่า ราคาชุดนี้นะครับหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะครับ รวมเทิร์นของเก่านะครับอ่าเรามาดูปียางและตุ่ม ตุ่มสีหน้ายางกันนะครับ นี่ครับ นี่ปียี่สิบสองนะครับ อ่าตุ่มสีหน้ายางนะครับ นี่ครับ ใหม่แดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าฮะ อ่า หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ ที่ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ สี่ เจ็ด ห้า หก ห้า หกร้านนรินทร์การยางนะครับ อยู่ถนนเลียบคลองสามอำเภอคลองหลวงครับจังหวัดปทุมธานีนะครับ นี่ครับ อยู่ปาก อยู่เข้าจากปากทางคลองหลวงมานะครับ ประมาณเก้าร้อยเมตรนะครับ ร้านจะอยู่ขวามือนะครับ อยู่ติดกับถนนเลียบคลองสามเลยนะครับ อ่าฮะอยู่เยื้องๆกับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวงนะครับนี่ครับโรงเรียนสารศาสตร์คลองหลวงอยู่นู่นนะครับ อ่าแล้วลูกค้าท่านใดเข้ามาครับสังเกตป้ายนี้ไว้นะครับ ยางป้ายแดงราคาถูกครับนรินทร์การยางนะครับอ่า ครับขอขอบคุณลูกค้าอีกครั้งนึงครับ ที่เดินทางจากจังหวัดชลบุรีนะครับครับขอบคุณมากครับ